สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง เอมินทีวีอีกครั้งนะครับ วันนี้เฮียจะมารีวิวตัวของอ่าลำโพง Mi speaker นะครับ ตัวนี้นานแล้วแหละ น่าจะปีตั้งแต่ปี สองพัน น่าจะเป็นปีแล้วที่เปิดตัวมานะครับ เสร็จแล้วเนี่ย คือการเชื่อมต่ออย่างอันเนี้ยแนะนำก่อนนะครับ คือใครที่จะซื้อ Mi speaker ตัวนี้ไปนะครับ ต้องทำการไอ้นี่ก่อนนะครับ คือต้องมี Wi-Fi นะครับ แนะนำต้อง คือมันไม่ใช่ลำโพงที่แบบซื้อไปปุ๊บแล้วต่อเหมือนแบบพวก เจ บี แอล อย่างเช่นพวกนี้นะครับ เดี๋ยวมาให้ดู อย่างเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น Kingdom นะครับ K King อะไรสักอย่าง เค ไฟว์ สมัยก่อนนะครับ ประมาณสัก สี่ห้า ปีแล้ว แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ ตัวนี้คือลำโพงปกตินะครับ ก็คือการต่อบลูทูธแล้วก็ฟังได้เลย แต่ไอตัว Mi speaker ตัวเนี้ย มันต้องทำการเชื่อมต่อตัวของ Wi-Fi ก่อน เพื่อจะทำให้มันเป็น Google Assistant นะครับ ตัวนี้มันเป็นเหมือนแบบ Google Home อ่ะ คืออุปกรณ์ ไอ โอ ที ทั้งหลายที่จะใช้ในตัวของในบ้านนะครับ มันจะเป็นตัว สมมติเนี่ย อย่างที่เฮียพูดนะ โอเค Google ช่วยบอกหน่อยว่าวันนี้อุณหภูมิเท่าไหร่
ขณะนี้อุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศาในกรุงเทพมหานคร
โอเค Google วันนี้กรุงเทพฝนตกหรือเปล่า
มีฝนตกในกรุงเทพมหานคร
โอเค Google วันนี้ฝนตกหนักแค่ไหนที่กรุงเทพ
ที่กรุงเทพมหานครวันนี้จะมีอุณหภูมิ สามสิบสาม องศาและมีพายุฝนฟ้าคะนองนะ
เนี่ย คือมันคือ Google Assistant จริงๆมันก็คือในมือถืออะเราก็มี ถูกไหมครับ แต่ว่ามันจะอยู่ในลำโพง เราต้องเซตค่ามันก่อน อันนี้เดี๋ยวเฮียจะทำการล็อกอินนะครับ ออก เอา log out ดีกว่า พูดผิดนะครับ log out ออกจาก Google Assistant เอ้ย Google Home ตัวนี้ก่อนนะครับ เราไปขั้นแรกอะเราต้องดาวน์โหลดไอตัว Google Home ตัวนี้มาก่อนนะครับ แล้วเราเปิดเข้าไปปั๊บซูมเข้ามาก่อนเราเดี๋ยวเฮียจะทำการออกก่อน เมื่อกี้ก็หาอยู่ ลองเข้าที่ตัวนี้ไม่ได้ ตั้งค่าตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วมา มันบอกว่าลบบ้านนะลอง เราจะลองลบบ้านนะครับ ลบบ้าน เอาลบบ้านแล้วจะนอนที่ไหนล่ะ เอ๊ะอ่า เรียบร้อยแล้ว มันลบไหม มันคือลบบ้านไหม อันนี้คือห้องนอนปะ ก็ยังอยู่นี่ลำโพง เหมือนมันเซตค่าแล้วมันก็ยังอยู่ปะ เดี๋ยวเราเฮียลองทำการออกจาก ระบบ ได้ไหมตั้งค่า พูดง่ายว่าการติดตั้งอ่ะต้องเป็นวงแลนเดียวกัน นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราลองออกก่อน พอเราเราเราเอาตั้งแต่ทีแรกเลยแล้วกันเดี๋ยว ทำการดาวน์โหลดตัวนี้มาใหม่นะครับถอนการติดตั้งไปก่อน อ่าดาวน์โหลดปุ๊บ เนี่ย Google Home นะครับกดติดตั้ง คือตัวนี้เฮียเซตไปแล้วตั้งแต่ทีแรก ก่อนขายอ่ะรบกวนทำการรีเซ็ตค่าไม่รู้มันจะรีเซ็ตยังไงวะ ตรงนี้มันก็ พอมันตั้งค่าปุ๊บมันเปิดลำโพงมันก็เปิดเลยนะ ลำโพงหนักอยู่นะดอกดีอยู่ นะครับกดเปิด นะครับพอเปิดปุ๊บนะครับให้มันเริ่มมันจะบอกว่าเริ่มต้น นะครับเริ่มต้นด้วยบัญชีที่เรามีก็คือบัญชี Google ของเรา นะครับกดตกลง นะครับ ลำโพงมันยังอยู่เห็นปะ การเซตลำโพงอ่ะ อุปกรณ์เครือข่ายเดียวกัน อ่ะอันนี้คือต่อลำโพงไปเรียบร้อยแล้วนะครับคือขั้นแรกการต่อลำโพงอ่ะเราก็เสียบปลั๊กถูกปะเสียบปลั๊กเสร็จเราเปิด Google Home ปุ๊บแล้วเราต้องใช้วงแลนเดียวกันก็คือถ้าไม่มี Wi-Fi ก็ต้องหาโทรศัพท์อีกหนึ่งเครื่องอ่ะ ต่อ ต่อ Wi-Fi ไอ้ไม่ให้เปิด Hotspot แล้วเชื่อมต่อตัวนี้ นะครับเสร็จแล้วเนี่ยให้มันให้เราเซตค่าเครื่องนี้เสร็จก่อนแล้วต่อไปอ่ะเราจะถึงใช้เครื่องนี้ได้ ในอนาคตนะครับ คือต้องต้องต้องมี Wi-Fi ที่บ้านต้องมี Wi-Fi ถึงจะ ต้องพิจุดพิจารณาตัวนี้เลย นะครับ เราเริ่มการสร้างบ้านนะครับสร้างบ้านก็อาจจะตั้งชื่อนิดนึง นะครับปึ๊บ กดถัดไปนะครับ ก็ใส่ที่อยู่ต้องใส่ด้วยเหรอวะก่อนนะ ลูกเล่นน่ะมันเยอะนะครับแต่ว่า คือถ้าจะเราจะลองแค่ทำการ ตัวของไอ้นี้อย่างเดียวอะ อ่ะ นะครับ เมื่อกี้กดสร้างบ้านแล้ว แต่ไม่ใส่ที่อยู่นะครับ ถามว่าจะกดสร้างบ้านทำไม คือมันจะมีเหมือนแบบคนละบ้านกัน แล้วแบ่งกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย คืออนาคตถ้าเรามีอุปกรณ์ ไอ โอ ที อ่ะ มันสามารถเชื่อมต่อได้ นะครับ สมมติไอ้ลำโพงเนี้ยมันจะเล่นด้วยกัน นี้นะครับ หรือเราจะเปิดเพลงด้วย สมมติว่าเราต้องการเปิดเพลงใช่ไหม เราก็โอเค Google เปิดเพลงให้เราฟังหน่อย อ่ะ ไม่เปิด เอาใหม่ โอเค Google โอเค Google เปิดเพลงจาก Spotify
รับทราบ ฟังเพลงในสปอติฟายได้เลย
เห็นไหม มันจะสื่อมันจะขึ้นมาตรงนี้ แต่เพลงจาก Spotify เนี่ย จะไม่สามารถไอ้นี่ได้ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ คือไม่สามารถแบบ เลือกเพลงได้ เพราะว่า Spotify เราไม่ได้เสียเงิน เปิดจาก YouTube Music ได้นะครับ เห็นไหมสื่อมันจะเด้งขึ้นมา การต่อไม่ยาก คือเฮียต่อไปแล้วแม่งก็ไม่มีคลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวมีน่าจะมีอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปหาก่อนนะครับ เสร็จแล้วนี่นะครับ เราจะทำไอ้ตัวเนี้ยเป็น bluetooth นะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเฮียจะมาลองทำการต่อบลูทูธนะครับ โอเค Google เปิดบลูทูธ
โอเค กำลังหาอุปกรณ์ที่เคยต่อ bluetooth ไว้
เราเปิดบลูทูธของมือถือนะครับ เดี๋ยวลองดู
ต่อ bluetooth ไม่ได้ กรุณาลองใหม่อีกครั้งหรือต่อผ่านหน้าการตั้งค่า
จับคู่ใหม่
bluetooth ของอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อนะ
อ่ะ ขึ้นมาแล้วนะครับ คำว่าห้องนอน เห็นไหมครับ กด จับคู่ เรียบร้อย เราสามารถเปิดเพลงนะครับ ผ่านตัวของลำโพงตัวนี้ได้ เห็นไหม
LazMall ชอบสินค้าแท้จากแบรนด์ดังกว่า สี่พัน แบรนด์ รับประกันสินค้าแท้ร้อย
อ่า นะครับ นี่ก็เป็นลำโพง แต่หนึ่งคือลำโพงอ่ะ ซื้อมาอย่างที่บอกครับว่าต้องทำการล็อกอินให้ได้ก่อนโดยการผ่านวงแลนนะครับ แต่เมื่อเราทำการต่อเปิดเปิดระบบมันแล้วเรียบร้อยแล้ว สมมติเฮียก็ปิดอันนี้ใช่ปะ สามารถใช้ได้เลยนะครับ โอเค Google เปิดเพลงจาก YouTube Music
กำลังเปิดเพลงในยูทูบมิวสิค
ตั้งแต่วันที่
อ่ะนะครับ อันนี้เปิดแล้วถูกปะโอเค Google เพิ่มเสียงอีกสิบระดับ
ของเธอ
อ่ะเห็นไหมว่าเราสามารถสั่งมันด้วยเสียงได้โดยการที่ไม่ต้องใช้อะไรเลย ถูกปะมันคือฟังก์ชันของมันแหละนะครับ ถ้าเราต้องการต่อลำ bluetooth จากที่อื่นเราก็สั่งมัน โอเค Google โอเค Google เปิด bluetooth
อุปกรณ์นี้ต่อกับ พี โอ ซี โอ เอฟ สาม แล้วถ้าอยากหยุดเชื่อมต่อก็บอก
อ่ะเห็นปะ
ได้นะ
P O P C O P A อะไร F สาม ก็คือ Poco เอฟ สาม โอเค Google ปิด bluetooth อ่ะ
เรียบร้อย ตัดสัญญาณ bluetooth ให้แล้ว
อ่ะฉลาดไหม โอเค Google ปิดตัวเอง เนี่ยปิดไม่ได้ ปิดไม่ได้ โอเค Google โอเค Google พรุ่งนี้จะไปหัวหิน มีอะไรน่าเที่ยวบ้าง
ขอโทษที พอดียังไม่ค่อยเข้าใจ
บางอย่างมันก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ แต่ว่าหนึ่งก็มารีวิวดูว่าตัวนี้น่าสนใจแค่ไหนนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ประมาณเจ็ดถึงแปดร้อยเฮียว่ามันก็โอเคแหละสำหรับที่แบบเอาไว้เปิดในห้องนะครับ ตัวนี้โอเคเลย มี speakerphone เดี๋ยวไปหา เดี๋ยวเฮียไปหาคลิปก่อนเชื่อมต่อเชื่อมต่อยังไง แต่ว่าหลายๆคนคงทำแล้วแหละ โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด subscribe ช่อง เอมินทีวี ให้เฮียตี๋ด้วยนะครับ สวัสดีครับ